ตอนนี้หากคุณเนี่ยกำลังเกิดปัญหานะครับ มองเห็นโอกาสต่างๆ สิ่งดีๆต่างๆ ในชีวิตน้อยลงครับ วันนี้โอป้าอยากจะให้คุณนะครับลองฝึกนั่งสมาธิ หรือว่าอาจจะลองนั่งหลับตาครับ ใช้เวลากับตัวเองสักครู่ 5-10 นาทีต่อวันนะครับ นั่งทบทวนตัวเอง เชื่อมต่อกับตัวเองครับ เพื่อให้คุณเนี่ยได้รู้สึกว่าคุณว่างเปล่าครับ ตอนนี้คุณเนี่ยกำลังตัดการเชื่อมต่อกับโลกภายนอกครับที่มันวุ่นวาย ความเป็นไปไม่ได้ ความยากลำบาก หรือว่าการขาดแคลนใดๆก็ตาม ตัดการเชื่อมต่อนี้ก่อน แล้วว่างเปล่าครับ อยู่ในสภาวะที่ว่างครับเขาเรียกว่า nothing state นะครับ คือว่างให้เป็นครับ เพื่อเปิดโอกาสให้จิตใต้สำนึกเนี่ยได้ทำงานอย่างสร้างสรรค์ครับ เวลาที่คุณว่างและสงบครับ คุณกำลังอยู่กับตัวเองอย่างแท้จริง ตรงนี้นะครับเรียกว่าปัจจุบันขณะครับ มันจะมีพลังสูงสุดครับ ปัจจุบันคือโอกาสและความทรงพลังที่สุด หากวันนี้คุณอยากเปลี่ยนเกมการเงิน เปลี่ยนเกมความสำเร็จ ความรักหรืออะไรก็ตามครับ ว่างให้เป็น เชื่อมต่อกับตัวเองให้เป็น สงบกับตัวเอง บางคนนั่งสมาธิไม่เก่งก็สงบและก็หลับตาก็ได้ครับ ค่อยๆคิดทบทวนครับว่ามีอะไรบ้างที่มันเกิดขึ้นกับฉันในตอนนี้ มีอะไรบ้างที่เป็นสาเหตุ มีอะไรบ้างที่เป็นทางออก และมีอะไรบ้างที่ฉันต้องการครับ ค่อยๆคิดครับให้ช้าลง อยู่กับตัวเองครับ หาเวลาเชื่อมต่อกับตัวเองบ้างนะครับ เพื่อให้คุณมีไอเดียสร้างสรรค์และความทรงพลังนี้ คุณทำได้ทุกวันครับ ยิ่งคุณเชื่อมต่อกับตัวเองมากเท่าไหร่ บ่อยเท่าไหร่ คุณยิ่งรู้คำตอบของชีวิตมากเท่านั้นครับ พิมพ์พร้อมกันครับว่าฉันทำได้ครับ และไปฝึกลงมือทำกันวันนี้เลยนะครับ โอปป้าอีสาน Master Coach NLP สวัสดีครับ